ครับสวัสดีครับผมลูกคุณซิโร่นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการ unbox แกะกล่องกับตัว Sony Xperia Z1 นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น สีอะไร เดี๋ยวดูในกล่องนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บนึงนะครับ แกะกล่องแวว นะครับ ก็ ชึบชึบ อ๋อ แกะผิดเนาะนะครับ ก็อาจจะ ช้านิดหนึ่งนะครับ ก็พยายามแกะแบบถนอมถนอมนะครับ โอเค อันนี้ ครับโอเค ก็ด้านนี้อีกนิด แล้วก็เอาด้ามไม่คมตัดนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็แกะ นะครับ ออกมาทีนี้แล้วก็มาดูกัน ตึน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  ปึ๊บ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 นะครับผมจะแกะให้ พยายามคงกล่องไว้นะครับ เพราะว่ามันมีสติกเกอร์ปิดอยู่นะฮะ ก็เพื่อมีปัญหาอะไรนะครับ ช่องแวบนะครับเป็นสี ม่วงนะครับ สีม่วงนะฮะ ครับ สวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในกล่องนะครับ ในกล่องก็คงจะ เหมือนกับ ทั่วๆไปครับ ก็คงจะมี หูฟังนะครับ หูฟังนะครับ จุดฟังแล้วก็ตัวหนีบแล้วก็ สาย ไมโคร USB นะครับ ไปเสียบชาร์จกับเครื่องนะครับ แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็ คู่มือนะครับ คู่มือ นะฮะ แกะกันให้เลยนะครับ มี ง่ายๆนะใช้อะไรบ้างนะครับ อันนี้อะไรวะ ทุกทีไม่เคยแถมเนาะมี QR code ด้วย นะครับ ก็โอเค ครับ ก็แกะกล่องคร่าวๆนะครับ ก็ อุปกรณ์ในกล่องก็มีแค่นี้ฮะ นะครับ ต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการยุ่งยาก โยนทิ้งไปซะ <laughs> นะครับก็โอเคนะครับ ก็ตัวนี้Z1 นะครับก็ มีกล้องอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ตามสเปคนะครับ ถ้าใครอ่านก็คงจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่ามีโหมดStamina มี กล้องนะครับ 20.7 ล้าน RS นะครับ เป็นรูปมันจะมี G lens นะฮะก็ โอเคนะก็ต้อง เดี๋ยวเอามาเทียบกับตัว นี้หน่อย นะครับก็ HTC One นี่ ต้องที่คนหยุดแล้วนะฮะเพราะว่าผมมีแค่นี้นะฮะ ก็ดูจากขนาดจอ นะครับ แต่ยาวกว่านะฮะดูจอข้างในนะฮะดูจอข้างในครับ ก็คงจะรวมทัชสกรีนตรงนี้ด้วยนะ ก็โอเคนะครับ ก็จบกับการ unbox แกะกล่องนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ มาดู กันนะครับว่าการใช้งานอะไรบ้างนะครับ ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ